ทุกคนตอนนี้เราออกมา ที่ด้านนอกแล้วนะครับเรากำลังจะไป ผาเดียวดายนะครับก็คือเดี๋ยวจะไปฝั่งนี้เพราะว่ามันจะมีเป็นผาต่างๆให้เราแบบว่าเยี่ยมชมอยู่เนาะ อ๋อด่านตรวจป้อมเขาเขียว เนี่ยเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้แหละ เพราะว่าเขาบอกว่า ผาเดียวดายอ่ะจะปิด วันที่1 มิถุนายนนะครับฉะนั้นเราก็เลยบอกว่ารีบมาเพื่อที่จะ มาดูผาเดียวดาย <laughs> เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า มาดูผาเดียวดาย ก็เลย เดียวดาย ก็เลยมาคนเดียวบอก บูลลี่ <laughs> บูลลี่ อ๋อนี่ไหนอะ เหวนรกปลาจีน อ๋อเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายอะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงมีป้ายบอก จุดชมวิวผาเดียวดายจุดชมวิวผาตรอมใจ ทำไมมันเศร้าจังเลยอะ <laughs> เนี่ยจุดชมวิวผาเดียวดายทำไมมันเศร้าจังเลยโซนเนี้ย เขาเขียวอีก12 กิโล คือ จุดชมวิวผาตรอมใจดูดิจุดเนอะตรอมใจเพราะว่าเดียวดาย <laughs> น่าสงสารจังเลยอะ อีกประมาณ10 กิโลนะครับ โอ้ฝนอย่าเพิ่งตกนะครับเดี๋ยวขอไปแบบ ผาเดียวดายก่อน แล้วก็ ไปหากินข้าวไปนั่งแบบ คาเฟ่ มันก็เป็นร้านกาแฟธรรมดาเนาะในป่าในเขา เดี๋ยวลองดูก่อนนะทุกคน จุดชมวิวผาเดียวดายกับผาตอมใจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นอ้าวไป บ่ายโมง บ่ายโมงจะครึ่งแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> เดินทางกันต่อนะครับ น่าจะไม่มีใครมากับเรา ผาเดียวดายเนี่ย พาแบบขับมอเตอร์ไซค์ชมนะครับ บรรยากาศ อีกประมาณ8 กิโล ไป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  อุ้ยแบบ อุ้ย มีขี่ช้างพร้อมอ่ะทุกคน <laughs> มันมีขี่ช้างพร้อมอ่ะ แล้วทางก็คดเคี้ยวมาก ไปไปไป อีก2 วันสุดท้าย วันที่30 31เรามาวันที่30พฤษภานะครับแล้วก็ ลงไป31วันที่1เขาก็ปิดพอดีปล่อยคลิปปุ๊บเขาก็ปิดพอดี <laughs> เหมือนแบบทริปนี้เป็นทริปแบบ แว้นมอเตอร์ไซค์จริงๆอะทริปสำหรับการแว้น โอ้ แต่ดิจ้า <laughs> ไกลมาก อีก7 กิโลโอ้ทุกคน ไกลมาก แมนบ่แมนบ่เนาะแมนบ่เนาะไม่ใช่ว่าขึ้นบนไปบนนู่นบ่ สูงสูงเลยนะ สวยมาก เจเจเจ เจเจเจ เจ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  โอ้อันนี้นี่มีป้ายเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขอชะลอดูป้ายก่อนแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่า จุดชมวิวผาตรอมใจอีก9 กิโลผาเดียวดายอีก8สวัสดีจ้าอุ้ยเนี่ย มันมีแบบ มันมีโป่งด้วยเขาบอกว่า ใครมาก็ห้ามเดินลงไปในโป่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแบบ มันจะไปทำลายโป่งเขาอะโป่งดินสำหรับสัตว์นะครับเวลาสัตว์กินหญ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะมากินแบบดินโป่งเพื่อเอาวิตามินเพิ่มเนาะ แต่ถ้าเราไปยุ่งวุ่นวายกับโป่งเขาก็อาจจะ ไม่มากินโป่งนั้นแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ไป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  สวัสดีครับ จัดจ้าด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 าโอ้ โหนี่มีแบบ ด่านเจ้าหน้าที่อยู่ ไหนต้องไปทางไหนต่อ ตรงไป ว้า สาธุ เจ้าพ่อเขาเขียวนะครับสาธุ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  ไป สาธุ ขอให้วิวสวยๆนะครับ โอ้โห อีก5 กิโลนะครับ โอ้ทุกคน เราถ่ายตั้งแต่ ทางเข้ามา ทางเข้าแบบแยกจากทางหลักมานะครับเราถ่ายมาแล้วก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะถ่ายไปได้ถึงเท่าไหร่นะ แต่ว่าแบตเตอรี่เราก็เตรียมมาแต่ว่าหมดไปแล้วก้อนหนึ่ง ก้อนที่สองกำลังจะหมดแล้วเนี่ย มันก็สนุกดีนะ ชิลดีอ่ะ ไม่ขับไม่ยากเลยรถอ่ะ ขับสบาย มันคือมันขึ้นเนินแต่ว่ามันเป็นเนินแบบ เนินเตี้ยๆนะครับมันไม่ได้เป็นเนินสูงแบบว่าโอ้โห ถึงขนาดว่าแบบ เนินสูงมาก ขับไปได้เรื่อยๆรถเล็กก็ขับได้นะครับ แต่ว่าขับช้าๆแล้วกัน อย่าขับไว อันตรายเพราะว่าโค้งมันเยอะ โอ้โห ดูในแผนที่นี่คือไม่ใช่โค้งตัว S นะ โค้งตัว W อ่ะ <laughs> W ซ้อนกันหลายๆตัว ทางโค้ง อีก4 โลนะครับ4 กิโลแต่ว่าใช้เวลาประมาณแบบ10 นาทีอ่ะ โอ้โห ไม่มีใครมากับเราเลยอ่ะ เหมือนผาเดียวดายจะถึงก่อนนะ แล้วก็เป็นผาตรอมใจ มาในครั้งนี้ซันอาจจะไม่ได้ไปแบบทุกที่นะ ก็จะไปแค่บางจุดที่เราแบบว่าอยากไปนะ เดี๋ยวแบบ ถ้าเราไปครบแล้วเดี๋ยวเราจะไม่อยากมาอีก คือแบบ <laughs> ส่วนมากเวลาจะไปเที่ยวนะสมมติว่ามีที่ท่องเที่ยวแบบ ตรงจุดนั้น10จุดอย่างเงี้ยซันจะไปสักประมาณ5หรือ6 7อะไรเงี้ยแต่ว่าจะไม่ไปหมดเพราะว่าเราจะเหลือแบบเหลือส่วนที่เรายังไม่เคยไปเพราะว่าเราจะได้แบบอยากกลับไปเก็บจุดที่เรายังไม่ไปอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไปครบหมดแล้วอะเราก็ไม่ไปแล้วเพราะว่าเราไปครบแล้วอะไรเงี้ยนะ โอ้ โอ้โห วายเธอถ้าเธอมาหมดน้ำมันหมดตรงนี้นะ ยากเลยนะเนี่ยโอ้ นี่มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้างทั้งลูกลัง เขาไปผาเดียวดายมาแน่เลย น้ำมันเหลือ4ขีดจาก6ขีดเหลือ4ขีด โอ้ ไปกันต่อเนื่องนะครับไปกันต่อเนื่อง อีกประมาณ3กิโลนะครับ เห็นเมื่อกี้รถมอเตอร์ไซค์ลงมา2คันแล้ว อ้าวนี่อีกคันหนึ่ง มอเตอร์ไซค์แล้วคือมีแต่มอเตอร์ไซค์น้อยด้วยนะ มอเตอร์ไซค์แบบ125อะไรเงี้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหทางอะ อะไรอะ มันไม่ได้อันนั้นนะมันไม่ได้ชันนะแต่ว่า มันไต่เขา ดูดิ คนดูน่าจะฟินเนาะ มุมมองแบบมุมมองเหมือนนั่งรถมาด้วยอะไรเงี้ยเนาะ อู้ <laughs> อู้ เนี่ยมันไต่เขาโค้งก็ได้อยู่ ตอนขากลับเราจะไม่ได้ถ่ายนะ ฉะนั้นขากลับน่าจะขี่สนุก ขากลับก็ปล่อยไหลไปเลยทีเดียว โอ้ ผาเดียวดายหนึ่ง หน่อยอ่ะ โอ้ ยทางขับสนุกมากเลย ทางดีแล้วก็ขับสนุก โอ้ยใกล้ถึงแล้ว จะถึงแล้วทุกคน เออนี่เขาเป็นรถใหญ่350อยากได้รถ350บ้างแต่ไม่มีเงินซื้อ <laughs> อยากได้แบบ ซีรีส์350อ่ะ ขับน่าจะสนุกมากโอ้รถยนต์ รถยนต์มา2คันนะทุกคนไอ้3คันทุกคน คนน่าจะไปผาเดียวดายกันเนี่ย ว้าวขาลงนะครับ <laughs> ตอนนี้ขาลงแล้วเป็นช่วงขาลง โอ้ไม่ดีเลยเป็นช่วงขาลง อีก900เมตร ไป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 ตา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  โอ้ย ตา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 รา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 ตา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  ปาด ดูโค้งโค้งขึ้นทางนู้น โอ้ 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 <laughs> ไปเลยจ้า go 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 อีก450เมตร อุ๊ยสาธุ สาธุ สาร อุ้ยทุกคน เราจะเมาอะไร เราไปศาลไหนก็ตามอ่ะ ขนลุกทุกศาลเลย น่าจะศักดิ์สิทธิ์มากๆอ่ะ เพราะว่า คือซันอ่ะ จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สัมผัสอะไรได้อ่ะขนจะลุก สู้สู้สู้อย่างเงี้ยแต่ถ้าที่ไหนไม่มีอะไรอ่ะขนจะไม่ลุกแต่ที่เนี่ยคือขนลุกสู้ ทุกครั้งเลย อ๋อ ผาเดียวดาย หน่อยอ่ะ อยู่ข้างในอ่ะ อันนี้ไง โอ้ ผาเดียวดายผาเดียวดายโอ๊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 ยมอเตอร์ไซค์ ชิบ ถึงแล้วผาเดียวดาย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ผาตรอมใจนะครับเรียบร้อย บรรยากาศเย็นสบายเดี๋ยวเราดูกันว่า ผาตรอมใจเนี่ยจะมีอะไรเยอะอยู่นะมีห้องน้ำมีอะไรนะ มีสัญญาณอยู่ขีดหนึ่ง สัญญาณหนึ่งขีดถ้วน เนี่ยผาตรอมใจมีแบบข้าวไข่เจียวมีอะไรเงี้ยกินด้วยนะ ถ้าใครแบบว่าอยากมาก็ตรงนี้เลยผาตรอมใจนี่เห็นไหม บรรยากาศ ว้าว เขานั่งกินข้าวไข่เจียวกัน นี่ลองดูตรงนี้ อ๋ออุ้ย จุดสูงสุดภาคกลาง 4233 ฟุต เดี๋ยวจะไปหาน้ำกินเนี่ย ซื้อน้ำกินดีกว่า อุ้ย มีนกด้วย ดูตรงนี้ดูตรงนี้ จุดชมวิว ผาตรอมใจผาตรอมใจเป็นส่วนหนึ่งของเขาเขียวนะครับซึ่งเป็นเขาหินทรายที่มียอดสูง 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางมีฝนตกชุกและอากาศหนาวเย็นตลอดปีจึงถูกปกคลุมด้วยป่าดิบเขาและพันไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศเย็นเช่น ก่อ 3,000 ปีพญาไม้แล้วก็ทะโลเนื่องจากความชื้นอากาศสูงแล้วก็ปริมาณแสงส่องผ่านเรือนยอดไม้ได้รำไรกล้วยไม้เฟิร์นและไลเคนหลากหลายชนิดจึงพากันมาเกาะตามต้นไม้กิ่งไม้แล้วก็ เมื่อถึงฤดูหนาว นกจากไซบีเรียและจีนตอนใต้หลายชนิดเช่นนกเด้าลมหลังเทานี่นกเดินดงสีเทาดำนกขมิ้นขาวจะอพยพมาที่เขาเขียวนะครับ มีแบบว่าข้อมูลแบบเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นบรรยากาศเนาะ สวยอยู่